วันนี้นะคะมาเจอกับเจนอีกแล้ว เราจะมาลองตัวเครื่องนี้กันค่ะ ทาดานของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่นะคะ Parin Skin Glow Treatment ตัวนี้นะคะ นอกจากเราเนี่ยมีปัญหาหน้าอยู่นะตอนนี้ ก็คือจะมีสิวขึ้นบ้าง ก็มีสิวขึ้นค่ะ เพราะว่าพอแต่งหน้า พอเริ่มแต่งหน้า หรือว่าเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย เจอแดด เจอเหงื่อ เจอฝุ่นแล้วก็สิวขึ้นนะคะ เราก็เลยหาตัวช่วยมา ลองใช้ดูค่ะ ก็เลยได้เป็นตัวนี้มา เพราะว่าเขาจัดโปรอยู่นะคะ ตอนนี้ ในราคาที่ค่อนข้างจะไม่แรงมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะ นี่จะเป็นการใช้ครั้งแรกนะคะ จะเป็นการลองใช้ครั้งแรกของเจน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า จะใช้ เป็นไหม แล้วก็จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำลีนะคะที่สั่งมาด้วย ของ Parin เหมือนกัน เป็นสำลีที่ใช้ cleansing นะคะ อย่างแรกนะคะ เราจะเริ่มแกะ กล่องกันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าพอใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า เรามีงานด่วนนะคะ ที่จะต้องไป เราก็เลยลองแล้วสิวเราขึ้นพอดี เราก็เลยลองซื้อมาว่ามันใช้ได้ดีจริงไหม เพราะว่าเห็นคนรีวิวค่อนข้างเยอะค่ะ เราแกะออกมาแล้ว ทาดาน แกะออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะเปิดดูข้างในกัน นี่นะคะเราจะเปิดเข้าไปข้างในดูกัน เปิดให้ไม่หล่น จ้าดานเป็นแบบนี้ ก็จะมีคู่มือมาให้นะ หล่นไปแล้ว <laughs> มีคู่มือมาให้ค่ะ แล้วก็ เป็นการ์ดเล็กๆเนาะ การ์ดน่ารักน่ารัก โอเค แล้วก็คู่มือ เขาบอกว่า ให้ชาร์จไฟก่อนใช้งานประมาณ 3 ชั่วโมง หรือชาร์จแบตให้เต็ม ก็คือยังใช้ไม่ได้ ก็คือยังใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องรอชาร์จก่อน แล้วตอนนี้กี่โมงแล้ววะ ตอนนี้ สองทุ่ม 26 ตอนนี้ แล้วเขาบอกให้ฉันชาร์จก่อน 3 ชั่วโมง ฉันจะได้ใช้ตอนไหนอะ เราจะ ลองชาร์จดูก่อนนะคะ <laughs> ในกล่องเป็นแบบนี้นะทุกคน โอ้ อันนี้สายชาร์จนะคะ แกะมา จริงๆอยากไปล้างมือก่อน แกะ จึ๊งสายชาร์จเป็น USB ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จค่ะ แท่นชาร์จแกะมาให้ดู ตาดานแบบนี้ ส่วนนี้ก็ตัว พระเอกของเรา เครื่องนวดนั่นเอง ตาดา หน้าตาดีนะ หน้าตาโอเคเลยอะ หน้าตาดูโอเคมาก ดูดีอะหน้าตาดูดีนะคะไม่ดูแบบ บอบแบบ ก็คือดูดีอ่ะตรงนี้เป็นสายชาร์จ เดี๋ยวเราลองชาร์จถ่านกันก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเขาบอกให้เราชาร์จก่อนตั้ง3 ชั่วโมงแต่ว่า ฉันจะไม่ทันฉันน่ะ เหมือนว่าเราจะต้องต่อกับหัวชาร์จโทรศัพท์เรา นะคะเพราะเป็นอย่างนี้ ได้แล้วนะคะเสร็จนี้ เสร็จแล้ว มันน่าจะใส่แบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้ป่ะ น่าจะเป็นแบบนี้ ใช่เป็นแบบนี้อ่ะนี่ มือใหม่หัดซิ่ง แต่ลองดูนะคะว่าจะได้ไหม ลองดู อันนี้เจนจะลองชาร์จและตั้งเอาไว้นะ เจนไปทำธุระอื่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาถ่ายให้อีกรอบนึงค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นมากว่าถ้าเราชาร์จแล้วอ่ะมันจะขึ้นแบบไหน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะพอเราชาร์จอ่ะ มันก็จะขึ้นไฟแบบนี้ คือไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้ได้เลยไหมแต่ว่าเขาบอกว่าให้เราลองชาร์จดูก่อน ซึ่งอันเนี้ย จริงยังไม่ได้วางบนโต๊ะนะ ก็เลยถือให้ทุกคนดู ถือใกล้ๆเครื่องเขาโอเคเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนเพราะว่าไม่เคยใช้เหมือนกันครั้งแรก ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาลองดูเครื่องนี้กันค่ะ เห็นเขาบอกว่าเราจะต้อง แกะตัว อันนี้ออกมาก่อนนะคะเพื่อจะใส่ cleansing อันนี้เรายังไม่ได้แกะเลย อ๋อ เขาจะมาเป็นตัวฟิล์มอันนี้นะคะให้เราแกะออกมาก่อน อ๋อนี่ทุกคนมันจะมีรอยตรงนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ นี่ เป็นว่าทุกคนดูขีดตรงนี้นะคะ มันจะมีขีดอ่ะทุกคนไปดูนะขีด2ขีด นี่ เสร็จแล้วทุกคนก็แกะออกมาใช้ ได้แล้ว เห็นไหมเอ่ย นี่แกะง่ายมาก เป็นอย่างนี้นะ ลองเลย โอเค เลิศ สวยมาก หน้าตาดี สีเทานะคะอันนี้เจนสั่งสีเทามา ดูดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โหมด cleansing กันนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างหน้า ฉันจะบอก คือฉัน ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว นี่นะคะ คือไม่รู้ว่าใช้สำลีกับตัวสี่เหลี่ยมได้ไหม แต่ว่าเจนซื้อตัว อันนี้มาด้วย เพราะว่ายังไม่เคยก็คิดว่าซื้อมาลองเลยละกัน เผื่อมันใช้กับสี่เหลี่ยมไม่ได้ ถ้าใครใช้ได้ก็บอกเลยนะคะ ฉันชอบสีนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแปะเข้าไป เห็นเขารีวิวมาอย่างนั้นน่ะ เขาบอกมาอย่างนั้น เขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ นี่เราก็จะแปะเข้าแบบนี้ ทาบเข้าไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ประกบ คือไม่รู้ว่าทำถูกไหม แต่ก็ลองดูอะไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด เราก็ต้องลองดูนะจ๊ะ ก็ลองดูจ้ะมือใหม่ น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารักเลย น่ารักน่ารักอะไรใส่ก่อน ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ cleansing กัน นี่ ใช้ของ Bioderma นะ ผิว sensitive ก็ต้องใช้อันนี้แหละ อ่ะ ลองดู เราจะลองเปิดเครื่องกันนะคะ เขาบอกว่าให้กดปุ่มโหมดตรงนี้ อุ้ย มันขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นไหม น้องขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราจะเลือกโหมด clean มีเสียงด้วยนะ ได้ยินปะ จ่อให้ได้ยิน นี่ เรียวมาก ฉันรีวิวแบบว่าได้ยินเสียงนะ ตอนนี้อยู่โหมด clean นะคะ อันแรกเลย โอ้ยเสียงดังอยู่นะแก เขาเขียนว่า5 นาทีนะคะ ตรงนี้ คือมันย้อนอะ ย้อนมุมกล้อง แต่ว่านี้อยู่โหมด clean แต่ว่า5 นาที โอเค เราจะ อุ้ย มันสั่น อุ้ยมันเลิศ คือเจนอะไม่รู้ว่า เห็นเขาบอกว่ามันปุ่มเลเวลตรงนี้นะ เห็นเขาเขียนในคู่มืออะ อ่ะ ฉันต้องพกคู่มือก่อน แก แล้วมันจะหมดเวลาปะ อุ๊ย หมดเวลาแล้วแก มัน4แล้ว ฉันยังไม่ได้เริ่มเลย ฉันเริ่มเลยค่ะ คือฉันไม่รู้หรอกว่ามันโหมดไหนอะแต่ว่า เริ่มมานะคะทุกคน อุ้ยมันเลิศอ่ะ อุ้ยทำไมมันแดงวะ แกแก้มฉันแดง แล้วมันดีจริงปะวะ อุ้ยแล้วถ้าพรุ่งนี้สิวฉันจะขึ้นไหมอ่ะแต่เขาบอกว่า มันเลิศนะคนรีวิวเยอะอยู่ ไม่แต่ว่ามันแดงอะแก อุ้ยมันจี๊ดอะ อุ้ยมันแดง แกแต่ว่ามันโอเคแต่เราจะลองดูว่ามันโอเคไหมพรุ่งนี้ มันร้อนร้อนนะ เอาคิ้วซะหน่อยคิ้วอะคิ้ว คิ้ว จมูกจมูกอะจมูก คือ มันโดนจมูกได้ปะ เอาระหว่างนั้นก็เอาคอด้วยอะ แกฉันก็พูดเยอะอะ หมดไป1 นาทีละ1 นาทีของเรามันเท่ากับ อ้าวมันร้องพอเสร็จแล้วมันร้องเห็นไหมคะ เป็นสีดำ มันก็ไม่ได้เป็นสีดำหรอกมันเป็นสีที่เวลาเราเช็ด cleansing อะ แต่ว่ามันจะมีโหมดสีแดงออกมาให้มันแบบรู้สึกอุ่นๆร้อนๆมันไม่ได้ร้อนค่ะทุกคนมันอุ่น ให้ความอุ่นอะ ที่บอกว่าอุ้ยทำไมหน้าฉันแดง เพราะว่ามันเหมือนว่าให้ความอุ่นออกมา มาค่ะทุกคนอันนี้ก็คือล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะหน้าก็ดูแบบ ก็คือล้างหน้าแล้ว ทุกคนคะอันเนี้ยถ้าเผื่อเรา ใช้หมดมันจบแล้วอ่ะมันจะดับให้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็ดเครื่องไม้เครื่องมือของเราสักหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ไปแล้วใช่ปะ เขาบอกว่าเอาน้ำใช้กับสำลีนะคะแล้วก็มาเช็ด มาที่ใช้นะคะจะเป็นของฮาดะลาโบโอเคฮาดะลาโบใช่อันนี้ ดีมาก ไม่ได้สปอนเซอร์อย่างใดแต่แบบว่าดีมากจริงๆ โอเคหยิบมาออกมากันค่ะเริ่มเลย ตาดา ก็จะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มนวดเลยนะ กดปุ่มโหมดนะคะ ไปอ่านมาบ้างแล้วอะกดปุ่มโหมดค้างไว้ ปุ๊บ ขึ้นมาแล้ว โอเค เห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เรากดเลือกปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลือกปุ่ม moisturizing moisturizing นี่นะ 5 นาที เริ่ม อุ้ย มันจี๊ดอะ ทุกคนมันจี๊ดอะ มันโอเคป่าวะ โอเคอะ ข้างนี้ไม่จี๊ด
ในการนวดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกจี๊ดๆนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ค่ะ ก็เป็นความจี๊ดที่แบบว่าเรารับได้นะ ระบบมอยเจอร์ไลซ์นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะทำหน้าที่ในการผลักครีมเข้าไปค่ะ ที่เจนใช้อยู่นะคะ ตอนนี้เพื่อให้ผิวเนี่ยได้รับครีมเข้าไปโดยตรงนะคะ แล้วก็ได้รับความชุ่มชื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาร์คที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้เวลามาร์คอยู่ที่ 15 นาที อันนี้นะเราก็จะใช้ตัวเครื่องเนี่ยผลักครีมเข้าไป แต่ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ในการมอยเจอร์ไรซ์เนี่ยระยะเวลาอยู่ประมาณ 5 นาทีนั่นเอง และแล้วความบันเทิงก็เกิดขึ้น เมื่อเจนลืมเปิดไฟสีแดงนะคะ มันจะมีปุ่มให้เราเลือกโหมดไฟได้ อันนี้นะคะ เรานวดไปตั้งนานแล้วแต่ว่าลืมกดปุ่มสีนั่นเอง เราใช้ปุ่มสีแดงค่ะ เพื่อทำให้รูขุมขนเปิดนะคะ แล้วก็ให้ครีมเข้าสู่ผิวลงไปค่ะ เมื่อมาร์กหน้าเสร็จเราจะไปโหมด cool กันค่ะ
มาค่ะทุกคนเห็นผิวหน้าเราไหม อันนี้ก็คือแบบว่า มีผื่นด้วยนะคะ มีผื่นนิดหน่อย ใช้แสงสีฟ้าแล้ว เราจะไปโหมด cool กันนะคะ เลือกอันอีกอันหนึ่งนะ จะเลือกอันที่สอง เห็นปะเนี่ย นี่โหมด cool นะ แล้วก็ใช้แสงสีฟ้า โอ้ยมันสดชื่นอยู่นะ มันเย็นเลยอะ แกมันเย็นมาก โอเคเลย แสงสีฟ้านะคะ อันนี้ เป็นโหมด cool mode กระชับรูขุมขนให้ฟิตนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหน้ามันเหนียวหน่อย
Cool Mode นะคะ จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนั่นเอง จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระชับมากขึ้น แล้วก็ปิดรูขุมขนนะคะ ได้มากขึ้นนั่นเอง
มันไม่ได้เย็นมาก
มันไม่ได้เย็นมาก มันก็แบบว่าพอสดชื่นนะคะ เอา ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทาครีม เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเอาสำลีชุบน้ำนะ แล้วก็มาเช็ดค่ะ ทำความสะอาดเครื่องด้วย เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะดูว่าพรุ่งนี้มันจะโกลไหม จะดูว่ามันโกลไหมนะคะทุกคน หน้าสด เช้าแล้วเราก็จะมาดูหน้าสดของเรากันหน่อยค่ะ เห็นว่าผิวชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ดูมีความแบบอิ่มฟูมากขึ้น อันนี้อยู่ที่มาร์กเราด้วยนะ ใครใช้มาร์กอันไหนแล้วไม่แพ้นะคะ ก็ใช้มาร์กตัวนั้นนะคะ
อันนี้คือหน้าสดที่ยังไม่แต่งหน้านะ เลิศ เลิศอยู่ ไปแล้วค่ะ
ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวเราไปดูภาพที่เราแต่งหน้าแล้วกันนะคะ พอเราเตรียมผิวหน้ามาดีนะคะ เราก็จะแต่งหน้าได้ติดทนขึ้นนั่นเอง วันนี้ขอปิดคลิปไปเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย